สวัสดีค่ะ จะออกมาบันทึกการใช้โปรแกรมเงินเดือน การพิมพ์รายงานต่างๆ หัวข้อการรายงานยื่นแจ้งผู้ประกันตนที่ยังไม่เคยมีบัตรประกันสังคมแบบสปส หนึ่งขีดศูนย์สาม นะคะ ให้ออกไปที่ Search เมนูค่ะ เราจะ search ที่ พี เอส เอส โอ หนึ่งศูนย์สาม นะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสปส หนึ่งขีดศูนย์สาม นะคะ ให้เรามาแก้ไขตั้งแต่วันที่คือวันที่ ศูนย์หนึ่งทับศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปดทับศูนย์สอง สองห้าห้าแปด นะคะ ระบุวันที่นำส่งคือวันที่ ยี่สิบแปดทับศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด ค่ะ จากนั้นให้เรากดโอเคนะคะ ก็จะขึ้นหน้าแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนขึ้นมานะคะ สปส หนึ่งขีดศูนย์ ค่ะ ชื่อนายจ้างนะคะ คือบริษัทดีและเก่งจำกัดนะคะ เป็นแบบรายเดือนนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของเอกสารนะคะ จากนั้นให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ให้เรากดออกนะคะ เมื่อทำการสร้างหรือดูรายงานการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากด Cancel นะคะ การบันทึกการใช้โปรแกรมเงินเดือนการพิมพ์รายงานต่างๆ หัวข้อรายงานยื่นแจ้งผู้ประกันตนที่ยังไม่เคยมีบัตรประกันสังคมแบบสปส หนึ่งขีดศูนย์สาม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ